สวัสดีครับกับผมจอร์จ GP ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะแนะนำวิธีการตรวจเช็คนะครับระบบไฟชาร์จ รถจักรยานยนต์ GPX Tuscany 150 นะครับขั้นตอนการตรวจเช็ค เราไปเช็คกันอย่างไรบ้างนะครับครับเดี๋ยวตามมาดูครับเบื้องต้นนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เรา เปิดสวิตช์กุญแจนะครับแล้วสังเกตแรงเคลื่อนที่บริเวณมาตรวัดนะครับ ตอนนี้แรงเคลื่อนของแบตเตอรี่อยู่ที่ 12.2 โวลต์นะครับ หลังจากนั้นให้เราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ หลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วฮะให้สังเกตตัวแรงเคลื่อนนะครับสังเกตตอนนี้แรงเคลื่อนตกลงไปนะครับและเราลองเติมคันเร่งนิดหน่อยนะครับ สังเกตนะครับแรงเคลื่อนไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับแถมตกลงไปด้วยซ้ำนะครับถ้าระบบไฟชาร์จสามารถชาร์จได้ปกติเนี่ยนะครับแรงเคลื่อนในการชาร์จเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า 12.5 โวลต์นะครับ ถัดมานะฮะแสดงว่าตอนนี้นะครับระบบไฟชาร์จมีปัญหาแน่นอนนะครับขั้นตอนต่อไปนะฮะให้เรา ถอดตัว เบาะพร้อมกับตัวกล่องเก็บสัมภาระหรือ U-box เนี่ยออกเลยนะครับส่วนวิธีการถอดนะฮะให้ไปดูใน EP ที่ผ่านๆมานะครับตอนนี้ผมถอดออกมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับให้เรายกออกมาเลยนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะฮะในการที่ไปตรวจเช็คเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ให้เราถอดชุดเปลือกท่อนหลังออกก่อนนะครับเพื่อความสะดวกในการตรวจสอบนะครับ ตอนนี้ไฟไม่ชาร์จนะฮะเราก็มาดูที่ขั้วของแบตเตอรี่นะครับว่าแน่นดีหรือเปล่านะครับลองดูนะฮะตอนนี้สังเกตขั้วแน่นดีนะครับลองโยกดูนะครับ ขั้วไม่หลวมนะครับขั้วไม่หลวมสายไฟพวกชุดนี้สายลงกาวไม่ขาดนะครับ ถัดมาฮะ ให้มาที่ตัวกล่องฟิวส์นะครับให้ทำการเปิดฝากล่องฟิวส์ออกนะครับ หลังจากนั้นนะฮะให้เราถอดนะครับฟิวส์ตัวสีเหลืองหรือฟิวส์20 แอมป์ตัวนี้ออกนะครับถ้าระบบไฟชาร์จทำงานปกติเนี่ยเราถอดแล้วเครื่องยนต์จะต้องไม่ดับนะครับ ผมจะลองถอดดูนะฮะ นะครับตอนนี้เราถอดตัวฟิวส์20 แอมป์ตัวนี้ออกนะครับเครื่องยนต์ดับนั่นก็หมายถึงว่าต้องมีปัญหาจุดใดจุดหนึ่งในระบบไฟชาร์จแน่นอนนะครับ หลังจากที่เรา ตรวจสอบตัวฟิวส์แล้วนะครับชักฟิวส์แล้วนะครับดับนะครับจุดต่อไปที่เราทำการตรวจสอบถัดมาครับ สังเกตขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีสายไฟเส้นสีแดงตรงนี้จะมีฉนวนหุ้มอยู่นะครับ ซึ่งเส้นนี้ก็จะเป็นไฟที่เข้ามาชาร์จนั่นเองนะครับ ให้ตรวจสอบปลั๊กดูก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับมีหลุดมีหลวมไหมนะครับ ตอนนี้ก็แน่นดีนะครับ ตรงนี้ก็แน่นดีนะครับไม่หลุดไม่หลวม ครับสำหรับจุดต่อไปที่เราจะต้องตรวจสอบนะครับก็คือเราตรวจสอบแบตเตอรี่แล้วฟิวส์แล้วก็จะเหลืออยู่แค่2ตัวที่เราจะต้องทำการตรวจสอบนั่นก็คือตัว regulator rectifier หรือตัวแผ่นชาร์จแล้วก็ชุดขดลวดนะครับ alternator เครื่องมือที่ใช้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีตัวมัลติมิเตอร์อาจจะเป็นแบบเข็มหรือแบบดิจิตอลแบบนี้ก็ได้นะครับการตรวจสอบอย่างไรนะครับ มาดูกันครับ จุดที่จะให้ทำการตรวจสอบนะครับตอนนี้เราจะหาสายไฟนะครับ จะมีอยู่2ชุด ชุดแรกก็คือชุดที่มีสายไฟเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับกับอีกชุดหนึ่งก็คือสายไฟเส้นสีเขียวและสีแดงนะครับ ผมจะทำการตรวจสอบเส้นสีเขียวและแดงปลั๊กตรงนี้ก่อนนะครับว่า มันเป็นอย่างไรนะครับให้ทำการตรวจสอบปลั๊กสีแดงก่อนครับ ว่ามันมีการเชื่อมต่อหรือว่าสายหลุดสายขาดตรงไหนหรือเปล่านะครับสำหรับการตรวจสอบเส้นสีแดงนะครับก็คือการตรวจสอบไฟที่ย้อนออกมาจากแบตเตอรี่ให้เราปรับมัลติมิเตอร์ ไปในการวัดโวลต์กระแสตรงนะครับ ตอนนี้ผมปรับมาที่20 โวลต์นะครับโอเค และให้ทำการตรวจสอบเส้นสีแดงครับเอามิเตอร์จิ้มเข้าไปเลยครับ ส่วนอีกข้างนะครับลงกาวที่ตัวโครงนะครับหรือขั้วลบแบตเตอรี่ก็ได้นะครับสังเกตตอนนี้แรงเคลื่อนมาปกตินะครับแรงเคลื่อน จากแบตเตอรี่ก็สวนกลับมานะครับถือว่าเป็นปกตินะครับก็ไม่มีปัญหาอะไร อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวสีเขียวนะครับสีเขียวตัวนี้ก็คือจะเป็นขั้วกาวของตัวแผ่นชาร์จหรือ regulator rectifier เนี่ยนะครับ ให้ทำการตรวจสอบนะครับให้เราปรับมัลติมิเตอร์นะครับมาในส่วนของการ วัดความต้านทานหรือวัดโอห์มนะครับใช้ ตรวจสอบเส้นสีเขียวนะครับ ดูว่าลงกาวได้ไหมนะครับกับโครงก็ได้นะครับโครงรถตัวถัง นะครับอันนี้ก็ลงกาวได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ ถ้าไม่ชัวร์ก็ไปที่บริเวณขั้วลบของแบตเตอรี่ก็ได้นะฮะตรงนี้นะครับจิ้มเข้าไปนะฮะ จิ้มเข้าไปก็สังเกตก็คือมีการเชื่อมต่อนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แสดงว่าสายไฟเส้นนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับถัดมานะผมก็จะทำการตรวจสอบในส่วนของ ตัว ขดลวดนะครับ ให้เรา ถอดนะครับปลั๊กสายสีเหลืองตรงนี้นะครับออกมานะฮะ ตอนนี้ให้เรามาพิจารณานะฮะสำหรับสายไฟเส้นสีเหลือง3เส้นตรงนี้นะครับให้เราไปทำการตรวจสอบในฝั่งที่สายไฟมาจาก ตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็ตรงนี้นี่เองนะครับซึ่งเป็นปลั๊ก ลักษณะแบบนี้นะครับการตรวจสอบนะครับให้เราปรับมัลติมิเตอร์นะครับ ไปในส่วนของการวัดไฟกระแสสลับนะครับ ก็บิดเข้ามานะครับ ตอนนี้ผมปรับไปที่200นะครับสำหรับเครื่องของผมนะฮะ แล้วหลังจากนั้นให้เราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์มาทำความเข้าใจของในส่วนของตัว ชุดขดลวดก่อนนะครับสายไฟสีเหลือง3เส้นนี้นะครับ จะเชื่อมต่อกับตัวขดลวดที่อยู่หลังล้อแม่เหล็กบริเวณตรงนี้นะฮะแล้วก็จะสร้าง เป็นไฟฟ้าขึ้นมานะครับซึ่งจะมีแรงเคลื่อนโผล่ขึ้นมาจะเป็นแบบกระแสสลับนะครับ ให้เรานะครับทำการ วัดนะครับแรงเคลื่อนหลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องเนี่ยนะฮะ สาย3เส้นเนี่ยนะครับ ให้เรากำหนดเอาเองนะฮะให้ตัวเป็นตัวเส้นที่1 2 3นะครับผมกำหนดอย่างนี้แล้วกันนะฮะ1 2 3แล้วหลังจากนั้นให้เราใช้มัลติมิเตอร์นะครับวัดแรงเคลื่อนระหว่าง คู่1กับ2นะครับ1กับ3แล้วก็2กับ3วัดแบบนี้นะครับเราจะต้องทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับโอเคผมก็จะสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะฮะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์เรียบร้อยนะครับ วัดนะครับ เส้นที่1และเส้นที่2ครับผม ให้อ่านแรงเคลื่อนนะฮะ แรงเคลื่อนตอนนี้เราไม่ต้องไปเร่งเครื่องนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 23 ถึง 25 โวลต์กระแสสลับโดยประมาณนะครับ1และ2ถัดมานะฮะ1และ3นะครับ ลองมาดูนะฮะคู่ที่1และ3ตอนนี้ก็จะอยู่ที่23 24 25โดยประมาณนะครับ ต่อมานะฮะลอง2และ3ดูนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ23 24 25สังเกตตรงนี้นะครับสำหรับแรงเคลื่อนที่เรา อ่านได้เนี่ยมันจะเกาะกลุ่มกันนะครับแสดงว่าปัญหาการชาร์จเนี่ยไม่ได้เกิดอยู่ที่ขดลวดนะครับ ปัญหาการชาร์จอาจจะอยู่ที่ตัวแผ่นชาร์จหรือ regulator rectifier ตรงนี้นะครับถ้าหากว่ามีปัญหาอยู่ที่ขดลวดเนี่ยนะครับแรงเคลื่อนที่ออกมามันจะไม่เกาะกลุ่มกันนะครับอาจจะมีการโดดหนีออกไปนะครับ ซึ่งนั่นแหละนะครับปัญหาก็คืออยู่ที่ขดลวดแน่ๆนะครับแต่ตอนนี้เราเช็คดูแล้วนะครับไม่มีปัญหานะฮะเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนแผ่นชาร์จดูนะครับว่าจะมีผลเป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวแผ่นชาร์จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนแผ่นชาร์จไปแล้ว ไฟยังสามารถชาร์จได้หรือไม่นะครับมาดูกันครับ เริ่มต้นนะครับเราเปิดสวิตช์กุญแจครับ นะครับแรงเคลื่อนตอนนี้อยู่ที่ 12.1 โวลต์นะครับก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เลยนะฮะ หลังจากที่สตาร์ทเครื่องยนต์ไปแล้วนะครับ ลองเร่งเครื่องดูนิดนึงนะครับเห็นไหมฮะตอนนี้แรงเครื่องขึ้นมา 12.4 แล้วนะครับลองเร่งเครื่องนิดหน่อยนะครับเนี่ยตอนนี้ขึ้นไปถึง 12.7 แล้วนะ ครับ แสดงว่าไฟชาร์จสามารถทำงานได้นะครับในระบบไฟชาร์จนะครับแล้วก็จะมาลองตรวจสอบอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนั้นก็คือตำแหน่งของตัวฟิวส์นะครับลองดูนะฮะ ถอดฟิวส์สีเหลืองออกนะครับ 20 แอมป์ตัวนี้ออกนะครับเครื่องยนต์จะต้องไม่ดับนะครับ โอเคครับตอนนี้เครื่องยนต์ไม่ดับแสดงว่าระบบไฟชาร์จสมบูรณ์แบบนะครับพร้อมที่จะทำงานนะฮะ ครับเป็นยังไงฮะสำหรับการตรวจสอบระบบไฟชาร์จ Tuscany150 ไม่ได้ยากเย็นจนเกินไปนะครับเราสามารถตรวจสอบกันได้นะครับสำหรับผู้ที่ อยากจะมีความรู้ความสนใจนะครับหรือว่าช่างต่างๆเราก็เอาความรู้ตรงนี้ไปสามารถตรวจสอบนะครับในระบบไฟชาร์จของตัว Tuscany150 ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ